สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่ 672 นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ข้ารู้สึกได้ถึงลมปราณที่อัศจรรย์ระเบิดออกมาจากร่างกายของเจ้าก่อนหน้านี้ใช่ไหม หาลมปราณที่น่าอัศจรรย์อย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วละก่อนหน้านี้ถ้าข้าเดาไม่ผิดเจ้าเพิ่งจะเข้าใจวิชายุทธระดับอมตะมาใช่ไหมล่ะ ก็จริงที่ข้าได้เรียนรู้วิชายุทธระดับอมตะแต่มันเป็นวิถีเงาข้าคิดว่าจะต้องฝึกฝนวิชานี้ด้วยกระบี่ทลายสวรรค์ข้าต้องเปลี่ยนมันให้เป็นวิถีกระบี่ให้ได้ ถ้าอย่างนั้นเจ้าสามารถแสดงมันให้ข้าดูได้ไหมข้าอยากรู้เกี่ยวกับมันไม่ต้องกังวลไปข้าจะไม่แอบฝึกฝนมันข้าเป็นยอดนักกระบี่เช่นกันบางทีข้าอาจจะให้คำแนะนำบางอย่างเกี่ยวกับเจ้าได้และเพื่อช่วยให้เจ้าเปลี่ยนมันเป็นวิถีกระบี่ให้ได้ ถือเป็นเกียรติอย่างสูงที่จะได้รับคำชี้แนะ เทพเจ้าสงครามรูปแบบที่ 5 วิถีกระบี่สะเทือนสวรรค์ หยุดก่อนเจ้ายังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิชายุทธนี้ได้ในตอนนี้เจ้าสามารถปลดปล่อยศักยภาพทั้งหมดของวิชายุทธระดับอมตะนี้ด้วยเงาเท่านั้นถ้าเจ้าจะใช้มันแบบเดียวกับวิถีกระบี่มันแน่นอนว่ามันจะอ่อนด้อยกว่ามากเลย แล้วข้าควรจะทำยังไงดีล่ะ ทำตามที่ข้าบอกขั้นแรกสะสมพลังแห่งกระบี่ของเจ้าไว้ในกระบี่ทลายสวรรค์ ตามที่คาดไว้เลยจักรพรรดิเก้าสวรรค์ความเข้าใจในวิถีกระบี่ของนางนั้นดีกว่าข้าเป็นอย่างมาก ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวข้าจะแสดงให้เจ้าได้เห็นก่อนเอง พลังช่างสมกับเป็นสุดยอดนักกระบี่แห่งจักรพรรดิเก้าสวรรค์ใช่จริง เมิ่งเหยาขอบคุณท่านมาก เจ้าไม่จำเป็นต้องมีมารยาทกับข้านักหรอกแต่อย่างไรก็ตามหากเจ้าต้องการที่จะขอบคุณข้าจริงๆแล้วก็เจ้าก็ต้องมากับข้าในที่แห่งหนึ่ง เมิ่งเหยาข้าเกรงว่าจะทำเช่นนั้นไม่ได้หรอกข้าต้องไปยังสำนักชงอยู่ไถหวงเพื่อรับวัตถุดิบและมุ่งหน้าไปยังแคว้นอมตะขนาดเล็กที่สี่ แคว้นอมตะขนาดเล็กที่สี่อย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นลืมมันไปก่อนเถอะเราค่อยพูดกันใหม่โอกาสหน้าก็แล้วกันแต่อย่างไรก็ตามข้าขอเตือนเจ้าไว้อย่างหนึ่งเจ้าไม่ควรแสดงลำแสงเต๋าเกียรติสีของเจ้าให้คนอื่นได้เห็นเว้นเสียแต่เป็นเหตุจำเป็นเท่านั้นไม่อย่างนั้นเจ้าจะต้องเดือดร้อนเป็นแน่ เอ๊ะแล้วเจ้ารู้ถึงความหมายของลำแสงเต๋าเกียรติสีไหม ข้าเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรและมันมาจากที่ไหนข้ารู้แค่ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดาข้าเชื่อว่าไม่มีจักรพรรดิเก้าสวรรค์คนใดที่มีมัน ดูเหมือนว่าข้าจะต้องปกปิดเรื่องที่ข้ามีลำแสงเต๋าเกียรติสีไว้สินะ เมิ่งเหยาพอดีว่าข้ามีเรื่องที่อยากจะถามอีกเรื่องนึงคือเจ้าเห็นบุรุษที่มีนามว่าชิวหงไหมชิวหงเป็นน้องชายของข้าเขาเพียงอมตะมนุษย์เท่านั้น ข้าไม่เห็นเขานะข้าเห็นเพียงแค่ราชาอมตะสองคนเท่านั้น ถ้าอย่างนั้นคงต้องถึงเวลาที่ข้าต้องจากไปแล้วไว้พบกันใหม่นะ ไม่กี่วันต่อมาณเมืองโบราณยุนหลัว จักรพรรดินีเฟยเย่ช่างน่าประทับใจยิ่งนัก นางเพิ่งจะกลายเป็นจักรพรรดิเก้าสวรรค์แต่นางกลับสังหารจักรพรรดิเก้าสวรรค์ไปแล้วถึง10 คน แน่นอนละพวกเราทุกคนต่างรู้ดีว่าจักรพรรดินีเฟยเย่น่าประทับใจเพียงใด เมื่อพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ข้าได้ยินผู้อาวุโสกล่าวว่าจักรพรรดินีเฟยเย่กำลังจะต่อสู้กับ2 ใน 5ผู้ยิ่งใหญ่ในไม่ช้านี้ ช่างสมกับเป็นนางจริงๆ จักรพรรดินีเฟยเย่ต้องการที่จะปีนขึ้นไปสู่จุดสูงสุดและกลายเป็นจักรพรรดิอันดับหนึ่งแห่งแคว้นอมตะเก้าสวรรค์ชั้นฟ้า เฮ้ยไม่มีทางที่ข้าจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่จักรพรรดินีเฟยเย่ทำมาในหนึ่งช่วงชีวิตของข้า เฮ้อลืมมันไปซะเถอะ เรามาพูดถึงเรื่องอื่นกันจะดีกว่า เมื่อไม่นานมานี้อัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบของนิกายบรรพชนเทียนซูและนิกายโบราณซางซินได้มายังสำนักของพวกเรา เจ้าเคยได้ยินไหม ข้าก็ได้ยินมาเช่นกัน ข้าเชื่อว่ากำลังจะมีการจัดแข่งขันด้านอัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบ จะมีการจัดแข่งขันอย่างนั้นเหรอ เจ้ามายังสำนักชงอยู่ไทหวงแล้วใช่ไหม ในอีกไม่ช้าจะมีคนไปรับตัวเจ้า ขอบคุณเจ้ามาก แต่ข้าต้องขอโทษด้วย ข้ากำลังยุ่งอยู่กับการหลอมรวมรากฐานเต๋าของข้าจนลืมเอ่ยแสดงความยินดี ณ ภูเขาหิมะ โอ้ นี่เจ้าสามารถหลอมรวมรากฐานเต๋าของเจ้าสำเร็จได้แล้วอย่างนั้นเหรอ เจ้าสามารถบอกกับข้าได้ไหมว่าเจ้าสามารถสร้างรากฐานเต๋าของเจ้าได้อย่างไร คือว่าข้านั้นโชคดีมาก ข้าพบเข้ากับเปลวเพลิงอมตะหลอมละลายเต๋าแล้วก็ ณ เมืองโบราณยุนหลัว เรื่องราวมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ข้าก็เลยทำสำเร็จนะ คงจะถึงเวลาแล้วละ โอ้ นั่นมันศิษย์พี่ช้างคง คารวะศิษย์พี่ช้างคง ข้าเชื่อว่าเจ้าคงจะเป็นศิษย์น้องชินหนานใช่ไหม ข้าเป็นศิษย์ส่วนตัวภายใต้คำสั่งของอาจารย์ชางเซียว เรียกข้าว่าชางคงก็ได้ อาจารย์ส่งข้ามารับเจ้า ถ้าอย่างนั้นคงต้องรบกวนศิษย์พี่นำทางแล้ว ณ เขตแดนไทหวงของสำนักชงอยู่ไทหวง ท่านพี่ ท่านจะเอาแบบนี้จริงๆอย่างนั้นเหรอ ทรัพยากรอื่นมีตั้งมากมาย แต่ทำไมเราต้องมอบไม้ชางหมิงให้แก่คินหนานด้วยล่ะ ในเมื่อรากฐานเต๋าของคินหนานก็ถูกทำลายไปแล้ว ตอนนี้เขาก็เป็นเพียงแค่ขยะเท่านั้น น้องข้ารากฐานเต๋าของคินหนานถูกทำลายในดินแดนของเรา ข้าสัญญาว่าจะตอบแทนบุญคุณเขา ข้าไม่สามารถติดค้างคำสัญญาของข้าได้ แต่ว่า ไว้เราค่อยคุยกันในภายหลัง ตอนนี้ชินหนานได้มาถึงแล้ว เฮ้อ ข้าเองก็อยากเห็นเขาเหมือนกัน ท่านอาจารย์ตามคำสั่งของท่านข้าได้พาชินหนานมาแล้วขอรับ ชินหนานนี่เป็นครั้งแรกของเจ้าที่เข้าสู่เขตแดนไถหวงสินะ รู้สึกอย่างไงบ้างเล่า เปิดหูเปิดตายิ่งขอรับ อายุก็ยังน้อยแทนที่จะเดินทางอย่างถูกต้อง แต่กลับเลือกเดินทางในทางประจบประแจงแทนเนี่ยนะ ข้าไม่รู้จริงๆว่าข้าไปทำให้ผู้อาวุโสขุ่นเคืองที่ใดกัน